วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของโรงเรียน ที่ดำเนินโครงการ To be Number One เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยจัดตั้งชมรม To be Number One ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีกิจกรรมสร้างสรรค์สิ่งส่งเสริมให้สมาชิกได้แสดงความสามารถ กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก โดยใช้สื่อดนตรี กีฬา ให้สมาชิกได้เข้ามารวมกลุ่มกัน กิจกรรมเด่นคือ การรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในรูปแบบพี่สอนน้อง และรวมพลังลูกผึ้งต้านยาเสพติด กิจกรรมต้านยาเสพติด เช่น กีฬาสานสัมพันธ์ต่อต้านยาเสพติด เต้น cover dance ห่างไกลยาเสพติด และโฟกซองต่อต้านยาเสพติด ในปัจจุบันชมรม To be Number One ของโรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ มีผลการดำเนินงานดีเด่นของจังหวัดสำหรับศูนย์เพื่อนใจ To be Number One เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ให้บริการสมาชิก To be Number One เพื่อช่วยเหลือดูแลสมาชิก และพัฒนาสมาชิกให้มีคุณภาพและมีความสุขในหลักการ เพื่อนช่วยเพื่อน พี่ช่วยน้อง ภายใต้แนวคิด ปรับทุกข์ สร้างสุข แก้ปัญหาพัฒนา อี คิว ทั้งจากการเรียนรู้ด้วยตนเองและการรวมกิจกรรม พร้อมพัฒนาทักษะต่างๆ เช่น การควบคุมอารมณ์ การรู้จักตนเอง มีแรงจูงใจ สามารถตัดสินใจแก้ปัญหาอย่างเหมาะสม และสามารถดำเนินชีวิตอย่างเป็นสุข จากนั้นทรงฟังการกราบทูลรายงานผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One จากผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นจังหวัด To be Number One มาตรฐานดีเด่นพร้อมเป็นต้นแบบ มีสมาชิก To be Number One จังหวัดแพร่ได้รับคัดเลือกเป็น To be Number One Idol รุ่นที่ สาม และรุ่นที่ เก้า ชมรมแพร่ราม To be Number One ได้รับรางวัลชมรมดีเด่น ประเภทสถานประกอบการระดับภาค สอง ปีติดกันพร้อมกันนี้ พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวให้แก่เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One ต่อจากนั้นพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิกโครงการ ใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดแพร่ ซึ่งเคยติดยาเสพติด และปัจจุบันมีความมุ่งมั่นที่จะเลิกเสพ เพื่อให้มีกำลังใจและแนวปฏิบัติตน ให้สามารถเลิกเสพและเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้ตลอดไป พร้อมทั้งพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One โรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ และสถานศึกษาต่างๆที่ไปเฝ้า ซึ่งปัจจุบันในจังหวัดแพร่ มีสมาชิกอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปีจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยสามสิบ คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดหก มีชมรมในสถานศึกษา ชุมชน สถานประกอบการ สำนักงานคุมประพฤติ สถานพินิจและเรือนจำ รวม ห้าร้อยสี่สิบสาม ชมรม มีศูนย์เพื่อนใจ To be Number One รวม ห้าสิบสอง แห่ง โอกาสนี้ทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ทั้งนี้การดำเนินโครงการ To be Number One ของจังหวัดแพร่ มีภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนร่วมสนับสนุน สร้างเครือข่ายชมรมทุกประเภท ส่งผลให้เด็กและเยาวชนของจังหวัดแพร่ เกิดค่านิยมที่ถูกต้อง มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีความเชื่อมั่น เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง